วันนี้เชฟพาทำเมนูคั่วปลาร้าหมูสับนะครับ สูตรเด็ดจากพี่เอดแห่งบุญดำรงกรีนฟาร์มที่เมืองลับแลเลยนะครับ อุตรดิตถ์นี่เองครับ มาเรามาเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มนำหมูสับมาก่อนเลยนะครับ ใส่ไว้ในโบเลย แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่อีกประมาณสองฟองนะครับ น้ำปลาร้าตามลงไปครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ เชฟได้พิมพ์สรุปไว้ท้ายคลิปเลยนะครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยครับ นำตะไคร้ซอยลงไปครับ ต่อไปด้วยกระเทียมซอยครับ เมนูนี้เด็ดมากๆเลยนะครับ เชฟได้ทานแล้วพี่เอดเนี่ยนำมาให้ทานนะครับ ก็ติดใจจนต้องขอสูตรนำมาทำให้ทุกคนชิมนี่แหละครับ แล้วก็ตามด้วยกระชายซอยต่อไปเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนจะยากนะครับ แต่เชฟย่อยเทคนิคมาให้ง่ายที่สุดเลยครับ ตั้งกระทะเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับ รอให้น้ำมันร้อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงซอยนะครับ เชฟจะนำลงไปผัดให้มีความหอมนะครับ มีความเกรียมเล็กน้อยก็พอครับ สังเกตดูสิครับ กระทะในวันนี้ของเรามีความเงาแล้วก็ผัดง่ายลื่นมากๆเลยนะครับ ตามต่อด้วยหมูสับที่เราคลุกเคล้าไว้นะครับ ลงไปผัดต่อได้เลยครับ นี่แหละครับ เห็นไหมล่ะครับ ทุกๆอย่างไม่มีติดกระทะเลยนะครับ เดี๋ยวเชฟจะมาเฉลยเอาตอนท้ายนะครับ เมนูนี้เราจะผัดให้แห้งไปเลยนะครับ ดูจะมีน้ำนองอยู่ใช่ไหมครับ ไม่ต้องห่วงครับ ผัดให้เข้าเนื้อให้หมดเลยครับ รสชาติทั้งหมดเนี่ยเขาจะรวมเข้าไปอยู่ในหมูสับทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสลงไปครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวอีกเล็กน้อยครับ ผัดให้เข้ากันเหมือนเดิมเลยครับแหมได้กระทะดีๆนี่มีชัยไปกว่าครึ่งครับ แล้วก็ตามด้วยลูกโดดของเราครับ พริกขี้หนูสวนนั่นเองนะครับ แล้วก็คั่วต่อไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะแห้งสนิทตามที่ต้องการเลยครับ อือหือดูสิครับ ความลื่นปลื้ดของเขานะครับ นี่เสร็จแล้วครับ กลิ่นปลาร้านี่หอมฟุ้งเลยนะครับ กินแกล้มกับผักเยอะๆนี่ สุดเด็ดครับ นี่แหละครับ เมนูข้าวหมดหม้อของเราในวันนี้นะครับ กระทะที่ใช้ในวันนี้นะครับ ซันครับ กระทะจีนสแตนเลส พระอาทิตย์ขนาด สามสิบสี่ เซนติเมตรครับ มาพร้อมกับตะหลิวสแตนเลสสตีลนะครับ ปลอดภัยไร้สารปนเปื้อนนะครับ เป็นกระทะสแตนเลสสตีลนะครับ คุณภาพ เอส ยู เอส สี่สามศูนย์ เลยนะครับ จึงทำให้เชฟทำกับข้าวลื่นปื๊ดในวันนี้เลยครับ